สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกับ Play by OVP นะครับ วันนี้เราจะมาเดิน Quest Time and the Wind กันนะฮะ อาจจะมีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ยังไม่รู้จัก quest นี้หรือว่ายังเดิน quest ไม่ผ่าน ในคลิปนี้ก็จะเฉลยทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรามาที่หน้าผา Star Snatch Cliff นะฮะ ซึ่งก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แนะนำให้ในปาร์ตี้นะครับ มีอ่าตัวละครธาตุลมหนึ่งตัว ตัวละคร Ember หนึ่งตัว แล้วก็ stamina สักสองหลอดนะฮะ ตัว Ember เนี่ยจะทำให้การใช้ stamina กับการบินลดลง แล้วก็กดยา stamina กันเหนียวด้วยก็ดีฮะ เพราะว่าเดี๋ยวบินไม่ถึงเกาะเอานะฮะเมื่อเรามาถึงเกาะแล้วนะครับ ก็แนะนำให้ไปไล่เก็บกล่องก่อนเลยนะฮะ โดยบนเกาะหลักๆก็จะมีสามกล่อง แล้วก็มีอนุธาตุลมให้เก็บหนึ่งเม็ดนะฮะโดยการเดิน quest นะครับ ให้เรามาทำลายหินตรงหัวมุมเกาะตรงนี้แล้วเราจะได้บันทึกส้มๆมาหลังจากนั้นให้ไปคุยกับรอยสลักกลางเกาะนะฮะ โดยเราจะเริ่มเดิน quest ได้ก็ต่อเมื่อเวลาในเกมเป็นช่วงระยะเวลาตีสองเป็นต้นไปนะครับ พอเราปรับเวลาเสร็จแล้วให้เดินไปทำลายจุดสายลมที่กระจายอยู่รอบเกาะสามจุด ซึ่งตรงนี้จะต้องใช้ตัวละครธาตุลมใช้ skill ทำลายเอานะครับ โดยแต่ละจุดก็จะมีอุปสรรคไม่เหมือนกันนะฮะ บางจุดก็ให้ค่า Rune Hunter
みんなを守るからね。
บางจุดก็ไม่มีอะไรครับ
は
ตรงนี้ถ้าเพื่อนๆทำลายไม่ทันก่อนเช้านะฮะ ก็ให้ปรับนาฬิกาไปตีสอง แล้วก็ทำต่อได้เลยครับ ไม่มีปัญหาอะไร
風神。
โอเค เมื่อเราทำลายครบ สาม จุดแล้ว ก็จะมีจุดสายลมเกิดขึ้นกลางเกาะนะฮะ โดยเมื่อเราทำลายก็จะได้สู้กับบอส Eye of the Storm
姿を見せよ、オーズ。やえいえいふっふっほっ。黒き翼よ、昼夜を切り裂きなさい。ふっやあ。
พอจัดการบอสเสร็จแล้ว บอสก็จะหนีไปนะฮะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะต้องบินตามไปจัดการมันต่อครับ โอเค พอบินมาถึงตรงนี้แล้วให้ปรับนาฬิกาไปตอนตีสองเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ทำลายจุดสายลม สี่ จุด ในแต่ละจุดจะสปอนสลามธาตุลมมานะครับ แนะนำให้จัดการพวกมันให้หมดก่อน ค่อยทำลายจุดลมใหญ่นะครับ
はは姿を見沸騰したい。はっ黒き翼よ、昼夜を。ゴバー、火を吹け。
พอกำจัดมันได้แล้วนะครับ ก็ให้คุยกับเฮนรี่เพื่อเป็นอันจบ quest ครับผม